สวัสดีค่ะเสื้อลินินสีขาวค่ะคุณลูกค้า เสื้อลินินแขนสั้นสีขาว เนื้อลินินเป็นผ้าเนื้อบางไม่หนามากนะคะคุณลูกค้าแขนทรงแฟร์ค่ะทรง ระบายออก ระบายอากาศดีค่ะแขนทรงนี้นะคะเป็นงานปัก colorful เหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบสีขาว รุ่นนี้คือคำตอบเลยค่ะ เพนนีใส่เสื้อตัวนี้ไซส์ S นะคะคุณลูกค้าไซส์ S เสื้ออก 36 เพนนีอกจริง 33 นะคะสะโพกตัวนี้จะอยู่ตัวเสื้อนะคะจะอยู่ประมาณ 38 ค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะซับในสีขาวค่ะซับในสีขาวเป็นผ้าคอตตอนอย่างดีค่ะสายเดียวเย็บติดนะคะ ชายเสื้อนี่เลาะเชิงให้รับกันกับตัวงานสีงานปักของตัวเสื้อนะคะ นี่นะคะคอกลม เลาะเชิงเช่นกันค่ะคอกลมนี่คอไม่แคบนะคะคุณลูกค้ามีกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ ให้ชมเนื้อผ้าค่ะ เป็นเนื้อบางเป็นลินินแท้ค่ะรับประกันเลยค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะมีระบายตรงนี้นะคะน่ารักมากรุ่นนี้น่ารักน่ารักจริงๆไม่รู้จะอวย ยศกันยังไงแล้วค่ะคุณลูกค้า ลูกค้าที่ชื่นชอบงานปัก เสื้อลินินแนะนำเลยค่ะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งใส่สบายค่ะคุณลูกค้า ทรงเสื้อ เป็นทรงที่แบบใส่ได้ชิวๆใส่ได้เรื่อยๆเลยค่ะใส่ได้ไม่มีวันเบื่อสำหรับเสื้อลินินนะคะคุณลูกค้าซักรีดสมัยนี้ดูแลง่ายค่ะไม่ต้องห่วงกังวลใดๆเลยค่ะคุณลูกค้า สีขาวใส่แล้วน่ารักค่ะไปแมทได้ทุกสีเลยนะคะสำหรับ กางเกงหรือกระโปรงนะคะคุณลูกค้า colorful ค่ะใส่เที่ยวก็สดใสค่ะนี่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องคอจะแคบนะไม่แคบเลยค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้ทำ3สีนะคะคุณลูกค้าสีดำ สีดำนะคะ สีดำสีดำไซส์ S นะคะคุณลูกค้าที่โชว์นะคะ สีส้มสีส้มตัวนี้เป็นส้มอิฐส้มไม่สว่างนะคะคุณลูกค้า ส้มเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีขนาดเดียวไซส์เดียวคือไซส์ L อก 40 นะคะรุ่นนี้รหัส 68854 ค่ะ อก L ตัวนี้อก 40 นะคะสีส้มอิฐค่ะส้มไม่แจ๊ดค่ะรับประกันค่ะ งานปักสวยค่ะให้ดู ใกล้ๆเลยค่ะลินินแท้ค่ะ ใส่สบายค่ะ ใส่สบายแล้วใส่แล้วสวยค่ะ ใส่แล้ว มีคนชมค่ะ ถามซื้อที่ไหนแนะนำเลยนะคะ PENNY CLOTH 888หรือคุณเพนนีค่ะ ขออนุญาตโชว์ด้านหลังนะคะอันนี้ราคาที่เรียก อันนี้กระดุมหุ้มผ้าสีเดียวกับตัวเสื้อนะคะเจาะหยดน้ำเนี่ยค่ะ เพื่อ